ยนตรกรรมสุดหรูอเนกประสงค์ที่มาพร้อมความสปอร์ตและออปชั่นที่ไม่ธรรมดากับเจ้า บี เอ็ม X ห้า สามสิบ ดี คันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ ซึ่งคันนี้เป็น BMW X ห้า นะครับ สามสิบ ดี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ ตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่ง warranty ของเขาจะหมด ได้ warranty ตัวนี้ถึง ห้า ปีเลยก็จะหมดประมาณเดือนประมาณ สิบสอง สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเหลืออีกประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆนะครับสำหรับคันนี้ด้วยเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูสภาพนะครับด้านนอกด้านในนะครับ วันนี้ว่ารถคันนี้จะสวยแล้วก็หล่อขนาดไหนครับ เดี๋ยวเชิญชมด้านหน้ากันก่อนครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟระบบ Adaptive นะครับ เป็นระบบที่สามารถปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว กระจังหน้าที่เป็นดีไซน์ใหม่ครับ มาพร้อมกันชนหน้าชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์มามาให้รอบคันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ สภาพด้านหน้าดูแบบสวยใสนะครับ แล้วก็ไฟหน้าคันนี้ยังใสๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ส่วนตัวยางนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ซึ่งเป็นยางที่พร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็ ยางใช้ได้เลยนะครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมตัวของ Caliper Brake นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ให้ความสปอร์ตและก็หรูหรามากๆ โดยส่วนตัวผมชอบนะ ไอตัวของดิสเบรกแบบนี้ครับ แล้วก็สัญลักษณ์ M ครับ กระจกมองข้างต่างๆนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบลายที่มันเป็น gloss black นะครับ สีดำนะครับตัวมือเปิดนะครับ ตัวนี้ให้ดูนิดนึงตัวของมือเปิดนะครับ ประตูต่างๆนะครับ ประตูจะได้เป็นประตู ดูดไฟฟ้านะครับ ในนี้ทั้งสี่บานเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูด้านใน ครับ ด้านในก็จะตกแต่งด้วย คอนโซลสีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ คอนโซลต่างๆ ตัวของพวงมาลัย M Sport นะครับ พร้อม Paddle Shift หน้าจอเป็นแบบ Live Cockpit นะครับผม แล้วก็ตัว เครื่องเล่นนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัส นะครับ ตกแต่งด้วยคอนโซล เป็นลายคาร์บอนนะครับ แล้วก็ตรง คอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ความพิเศษมาก็คือเขาจะมีที่วางแก้วนะครับ ที่สามารถปรับอุ่นร้อนได้นะครับ ครับเบาะไฟฟ้าสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวพามาดู ห้องผู้โดยสารด้านหลังครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่ถือว่าใหม่มากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวช่องแอร์ด้านหลังนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องของตัวไฟนะครับที่เป็น Ambient Light ให้ด้วยนะครับคันนี้สังเกตเบาะหลังนะครับว่าตัวของพลาสติกนะครับยังอยู่นะครับคันนี้ถือว่าแบบข้างหลังนี่ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยครับ สภาพสวยมากๆครับสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวพาวนมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จะให้เป็นนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟหลังแล้วก็มีสัญลักษณ์ เอ็กซ์ ห้า ครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะครับสัญลักษณ์ตัวของ X Drive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวของเซ็นเซอร์นะครับ ด้านล่างก็จะมีมาให้ทั้งหมด หก จุด มีปลายท่อนะครับสองฝั่งแล้วก็ที่สำคัญครับผมเป็นตัว ตัวรถที่มันสามารถ เปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับ เป็นฝาไฟฟ้า ซึ่งตัวเก่าจะเปิดแค่ด้านบนนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะให้เรื่องของตัวไฟฟ้าด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น ระบบที่มันเปิดไฟฟ้าทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ ครับครับเดี๋ยวพามาดู ห้องผู้โดยสารด้านหน้าครับ ก็คือจะเป็นตำแหน่งของคนขับนะครับ ตัวนี้จะให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นพวงมาลัย M นะครับสัญลักษณ์ M นะครับ แล้วก็พวก หน้าจอต่างๆ เป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นแบบ Live Cockpit Professional ครับผม แล้วก็ ตัวเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลนะครับคันนี้นะครับ คอนโซลต่างๆ สวยงามครับ แล้วก็ ให้ดูตรงตัวนี้จะให้เป็นหลังคา panoramic นะครับ ซันรูฟให้ด้วยครับ ก็เป็นบานใหญ่เลยครับ เปิดถึงด้านหลังเลยนะครับ เพิ่มความโล่งโปร่งสบายให้กับตัวผู้ขับขี่และห้องผู้โดยสารด้านในด้วยนะครับ ครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน เทอร์โบนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หก สูบนะครับ Twin Power Turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดของเขามหาศาลมากครับ อยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ พละกำลังเหลือๆเลยครับผม หลังจากที่พาดูรถกันแล้วนะครับคันนี้ก็น่าจะอยากทราบราคากันแล้วนะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ Warranty ยาวๆเลยครับ ถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ลองเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงก็ทักมาแล้วก็มาดูรถตัวจริงที่ร้านได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ